สวัสดีค่ะ เจอกับครูพี่ไอนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาทำโจทย์ข้อนี้ มันเป็นโจทย์ที่แบบ ไม่ธรรมดา เออ ไม่ธรรมดายังไง ไปดูค่ะ
ค่ะ สำหรับโจทย์ของเราในวันนี้นะคะก็คือกำหนดให้เวกเตอร์ u นะคะและเวกเตอร์ v นะคะเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดหนึ่งหน่วย ถ้าเวกเตอร์สามคูณเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ v นะคะและตั้งฉากกับเวกเตอร์ u บวกด้วยสามคูณเวกเตอร์ v นะคะ แล้วเวกเตอร์ห้า แล้วเวกเตอร์ห้าคูณ เวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v นะคะจะมีขนาดเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะข้อหนึ่งค่ะเท่ากับสามหน่วยข้อสองนะคะ ลืมเติมคำว่าหน่วยลงไปนะคะ ข้อสอง สามรูทสองหน่วยค่ะและข้อสาม อ่า สามคือสี่หน่วยและข้อสี่นะคะสี่รูทสองหน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปมาดูวิธีทำนะคะวิธีทำก็คือ จากโจทย์นะคะจะเห็นได้ว่าเขากำหนดให้มาแล้วนะคะว่า เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v นะคะ เป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดหนึ่งหน่วย ก็เลยเขียนได้ว่า เวกเตอร์ อ่า absolute ของเวกเตอร์ u เท่ากับ เวกเตอร์ v เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ และ และต่อมานะคะเขาบอกว่า เอ่อ สามคูณเวกเตอร์ u เอาใหม่นะคะ สามคูณเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ v เอ่อตั้งฉากกับเวกเตอร์ u บวก สามคูณเวกเตอร์ v นะคะ มันตั้งฉากกันนะคะก็คือเอามาคูณกันแล้วก็เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ถ้าตั้งฉากกันคูณกันเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ก็จะเขียนได้ว่า สามคูณเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ v นะคะ คูณกัน กับเวกเตอร์ u บวก สามเวกเตอร์ v นะคะ เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ เราก็ทำการคูณ คูณ เข้าไปในวงเล็บนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า สาม แล้วก็คูณเข้าไปอย่างนี้ค่ะ คูณเข้าไปทั้งสองเลยนะคะ อ่า อันแรกนะคะเราก็จะได้ สาม u ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองค่ะ บวกด้วย อ่า เก้า u เอ่อ เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาตัวข้างหลังคูณเข้าในสมการต่อไปนะคะ ก็จะได้ว่า บวก u คูณ v เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นะคะ แล้วก็จะได้ สาม v กำลังสองเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ แล้วเราก็คูณกันนะคะ ตัวแรก ตัวแรก ตัวนี้ ก็คือจาก จากที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือ absolute ของ u นะคะ เท่ากับหนึ่ง ดังนั้น อันนี้ก็เลยเท่ากับสามคูณหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งกำลังสองแล้วก็คูณกับสามก็เลยได้สามเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็บวก บวกกับตัวที่เหมือนกันก็คือ u u คูณ v บวกกับ u คูณ v อันนี้หน้าก็คือเป็นเก้าใช่ไหมคะ ก็จะได้สิบคูณกับเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v ต่อไปนะคะ ตัวนี้ absolute ของ v กำลังสอง absolute absolute เอ่อ เวกเตอร์ v ก็คือเท่ากับหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งกำลังสองก็ได้เท่ากับสามคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับสามนั่นเองค่ะสามบวกสามเป็นหก เราก็ย้ายไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับลบหก อันนี้ก็จะเหลือสิบคูณเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นะคะ ก็ย้ายสิบมาหารนะคะ ก็จะได้เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับลบหกส่วนสิบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าแล้ว แล้ว แล้วเวกเตอร์ห้าคูณเอ่อเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะคะ จะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ จาก จากเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับลบหกส่วนสิบ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ เราจึงเอา ห้า คูณด้วยเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสอง แล้วเราก็ ทำเป็น ผลต่างกำลังสองนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า u อ่า absolute ของเวกเตอร์ u กำลังสอง ลบ อ่า สองคูณ หน้าหลัง แล้วก็อ่าก็คือผลต่างนะคะก็คือทำก็คือเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้ก็จะได้เป็นเราก็ได้แล้วนะคะว่ายี่สิบห้า อ่าข้างหน้าของเราก็จะเป็นยี่สิบห้า absolute u อ่า absolute vector u ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย สองคูณยี่สิบห้าแล้วก็คูณหนึ่งนะคะก็จะได้เป็น ไม่ใช่สองห้าก็ได้เป็น สิบนะคะก็คือสองคูณห้าเป็นสิบ แล้วก็คูณคูณหนึ่งก็คือ v ก็ได้เป็นลบ ลบสิบ u เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นั่นเองค่ะ ตัวหลังตัวหลังคือ v หลังกำลังสอง ก็คือ absolute v กำลังสอง อ่า แล้วก็แทนลงไปเลยค่ะก็คือตัวแรก absolute ของเวกเตอร์ u ก็คือตรงนี้ นะคะ absolute ของเวกเตอร์ v ก็คือ หนึ่ง ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าคูณหนึ่งลบ สิบ uv uv เรามาจากตรงนี้ ก็คือ u เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นะคะเท่ากับ ลบหกส่วนสิบ ก็แทนลงไปค่ะ ก็คือลบสิบคูณด้วยลบหกส่วนสิบ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งนั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ลบอันนี้สามารถตัดได้นะคะ อ่าไม่ใช่ลบมันก็จะเป็นบวกหก บวกหนึ่ง ดังนั้น นี้ ห้าคูณเวกเตอร์ u ลบด้วยเวกเตอร์ v ทั้งหมดกำลังสองนะคะ จึงได้เท่ากับ สามสิบสอง ทีนี้นะคะโจทย์ โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการแค่ห้า เอ่อห้าคูณเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ใช่ไหมคะแต่อันนี้มีกำลังสองมาด้วย ก็ ดังนั้นนะคะ ห้าคูณ u ลบเวกเตอร์ v จึงเท่ากับรูทสามสิบสอง รูทสามสิบสองถอดได้เป็นสี่รูทสอง หน่วย นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สี่ สี่รูทสองหน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้น ห้า คูณ u เอ่อ เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะคะ จึงมีขนาดเท่ากับสี่รูทสองหน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ โอกาส
ก่อนสิแสดงเขาเฮ็ดจังไหนมาที่พอเขาปล่อยหางเครื่องแรนลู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 ลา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 ออกมาเขาขออันนั้นปอกตีอันนั้นแปกตระแรกตอกแหลกชูวับชูวับลานลันลาเด็กชายคนนั้นดูหอยเหาในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบประสบเจอลำลองว่าเธอมันอันตรายเด็กชายคนนี้ดูหน้าขำเอามือหลวงหำมาดมเล่นเด็กหญิงทางนั้นก็สวยเดเอามือหลวงหำมาดมเล่นฉันผ่านไปพบประสบเห็นรับรองว่าเป็นมันอันตรายชูวับชูวับลันลันลา